จำนวนแก้วชั้นล่างสุด 9 ใบ ในตัวอย่างมีเพียง 4 ใบนะคะ ชั้นล่างสุด 4 ชั้นต่อไป 3 ชั้นต่อไป 2 ชั้นต่อไป 1 ใช้แก้วทั้งหมดกี่ใบ เราก็จะต้องนำ 4 บวก 3 บวก 2 บวก 1 แต่ในโจทย์บอกว่าชั้นล่างสุดมี 9 ใบ เราก็จะต้องบวกไล่ไปตั้งแต่ 9 8 7 ไล่ไปจนถึง 1 นะคะ ก็คือชั้นล่างสุดมี 9 ใบ ชั้นต่อไป 8 ใบ ชั้นต่อไป 7 6 5 4 3 2 และชั้นบนสุดมีแก้ว 1 ใบ เราต้องนำมาบวกกันทั้งหมดนะคะ นำ 9 บวก 1 เป็น 10 นำ 8 บวก 2 เป็น 10 นำ 7 บวก 3 เป็น 10 นำ 6 บวก 4 เป็น 10 ได้ 10 ทั้งหมดกี่จำนวนคะ 9 บวก 1 เป็น 10 8 บวก 2 เป็น 10 7 บวก 3 เป็น 10 6 บวก 4 เป็น 10 10 20 30 40 นำ 40 บวก 5 เป็น 45 จำนวนแก้วที่ใช้ทั้งหมด 45 ใบ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนเป็นตัวเลขไทย 45 เขียนเป็นตัวหนังสือ 45